ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ก็พบกันนะครับใน ตอนที่ สี่ ของเรื่องบูชาขอบพระคุณนะครับคราวที่แล้วเราพูดถึง เรื่องของ บทข้าพเจ้าเชื่อและก็มาถึงภาคอีกภาคหนึ่งนั่นก็คือภาคบูชา ขอบพระคุณคือภาคถวายนะครับภาคถวายซึ่งก็มีส่วนสำคัญนะครับ ภาคนี้ปกติแล้วถ้าเป็นมิสาวันอาทิตย์หรือวันฉลองก็จะมีการแห่เครื่องบูชาอันว่าการแห่เครื่องบูชานั้น ก็คือ สัปบุรุษก็จะนำผู้ร่วมพิธีก็จะนำเอาเครื่องบูชานั้นเข้ามาอย่างพระแท่นมาถวายให้กับพระสงฆ์เพื่อจะได้นำไป ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณเครื่องบูชาที่สำคัญก็มีสองอย่างนั่นก็คือ ปังและเหล้าองุ่นนะครับเนี่ยสิ่งสำคัญสองสองอย่างนะครับปกติ สองอย่างเนี้ยจะนำแห่เข้ามาในพิธีส่วนอื่นๆจะเป็นเทียน จะเป็นดอกไม้ หรือว่าจะเป็น เครื่องถวายอื่นๆเงินถุงทานหรือบางแห่งก็มีอื่นๆปนมา ผสมเข้ามาอีกหรือว่าเสริมเข้ามาอีกก็ก็ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นวัด ตาม ชนบทหรือวัดตามหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมี สิ่งที่พ่วงมากับเครื่องบูชานั่นก็คือผลผลิตต่างๆจะเป็นผลไม้จะเป็นผักเป็นไข่ไก่เป็นข้าวสารอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีแห่เข้ามานะแต่สิ่งสำคัญก็คือ แผ่นปัง และก็เหล้าองุ่นนำเข้ามาถวายมีน้ำกับเหล้าองุ่นแล้วก็มี ถ้วยกาลิกซ์ที่ใส่หรือว่าพระอบศีลที่ใส่ศีลเข้ามานะครับนี่คือสิ่งสำคัญส่วนเทียนดอกไม้ ก็ดูให้สวยงาม เวลาฉลองเขาก็จะจัดเป็นขบวนอย่างน้อยก็สามสามคู่ก็หกก็มีเทียนมีดอกไม้แล้วก็มี ปังแล้วก็บางแห่งเขาก็ใช้ ปิดท้ายด้วยถุงทานซึ่งนำมารวมกันหลังจากที่เก็บถุงทานแล้วก็นำมารวมกันมาเป็นเครื่องถวายนะครับนี่คือสิ่งที่ เริ่มขึ้นในภาคถวายนั้นระหว่างนั้นเองพี่น้องสบุรุษก็ร่วมใจนะครับร่วมใจ ถวายของนั้นเวลาที่มีผู้แทนนำของมาถวาย พี่น้องก็ มีใจจิตใจร่วมกับผู้ที่ถวายนั้นเพราะว่าจะนำไปเพื่อประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณบนพระแท่นที่ที่เรากระทำกันทุกๆครั้งนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเมื่อพระสงฆ์นำมา แล้วรับมาแล้วก็จะ นำไปเตรียมที่บนแท่นบูชานั้นนะครับและจึงเริ่มด้วยภาคถวายระหว่างนั้นพี่น้องสบุรุษเขาก็จะขับร้องบทเพลงเพลงถวายก็จะมีเนื้อหาสาระ ของการถวายบูชาของการมอบ สิ่งต่างๆเพื่อเป็นบูชาแด่พระเจ้าและสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะถวายบูชาแด่พระเจ้าก็คือ ชีวิตของเราคือจิตกิจการต่างๆที่เราทำคือความรู้สึกนึกคิดก็คือตัวเรานั่นเองนะครับที่จะต้องพร้อมกับพระเยซูเจ้าที่จะเป็นบูชาแด่พระเป็นเจ้านี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องมีส่วนร่วมตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็นเพียงถวายปังน้ำองุ่นเสร็จแล้วเราก็แล้วแต่พระสงฆ์จะไปทำอะไรก็แล้วแต่นั้นไม่ใช่แต่ว่าเราต้องมีจิตใจมีส่วนร่วม ด้วยการระลึกถึงเสมอนะครับในในการถวายบูชานั้น ปกติแล้วพี่น้องสมุทรก็จะร้องเพลงถวายส่วนพระสงฆ์นั้นก็จะ ทำการถวายบูชาบนพระแท่นจะหยิบแผ่นปังขึ้นมาแล้วก็สวดภาวนาในบทสวดภาวนาเนี่ย สำคัญเหมือนกันนั้น สรุป พระสงฆ์ก็จะสวดบอกว่าข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตา ประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำแรงของมนุษย์จะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต เราจะเห็นนะพระสงฆ์จะบอกซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ไม่ใช่ตัวพระสงฆ์คนเดียวแต่ว่าทั้งหมดเลยในในวัดนั้นนะหมายถึงพวกเราทุกคนด้วย กำลังถวายด้วยกันเพราะนั้นเราต้องร่วมจิตใจนะ และแผ่นปังนั้นเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายเป็นผลที่มาจากแผ่นดินนะเป็นน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ที่ไป ปลูกข้าวทำนาทำอะไรแล้วก็เอามาร่วมกันถวายนั่นคือถวายแด่พระเป็นเจ้าถวายชีวิตของเรากับพระเป็นเจ้านั่นเองและในเวลาเดียวกัน พระสงฆ์ก็จะทำเช่นเดียวกันจะเอาน้ำเทลงในเหล้าองุ่นแล้วก็มีบทภาวนาเหมือนกัน ดังน้ำและเหล้าองุ่นที่ผสมเข้าด้วยกันเป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์นี้ระหว่างที่เทน้ำลงไปในเหล้าองุ่นนั้นขอพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่วมในเทียภาพของพระคริสต์เจ้าพระทรงธรรมงรับสภาพเป็นมนุษย์นั่นคือน้ำกับเหล้าองุ่นผสมกันก็ประหนึ่งว่าชีวิตของเรากับพระเยซูเจ้านั้นก็เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ แล้วพระองค์แล้วพระสงฆ์ก็จะนำเอาถ้วยกาลิกน้ำองุ่นนั้นก็ภาวนาชูขึ้นแล้วก็บอกข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายถวายอยู่นี้เป็นผลมาจากแผ่นดินจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์จะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายทำนองเดียวกันกับ การถวายแผ่นปังนะครับเสร็จแล้วก็พระสงฆ์ก็จะไปล้างมือล้างมือแล้วว่าล้างมือเสร็จถ้าเป็นมิสา ฉลองใหญ่ก็จะมีถวายกำมะยานบนเครื่องบูชาแล้วก็รอบๆพระแท่นอะไรก็จะดำเนินไปตามนั้น ตลอดอากัปกิริยาตลอดสิ่งที่พระสงฆ์ทำนั้นเราก็ต้องตั้งใจร่วมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกับพระสงฆ์กับประธานในพิธีเพื่อเราจะได้ถวายชีวิตถวายตัวเราเองดังที่พ่อบอกแล้วเนี่ยนะครับให้กับพระบิดาเจ้าในบูชาขอบพระคุณนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคือเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกับ ประธานในพิธีด้วยการร่วมกันตอบรับด้วยการสวดภาวนาด้วยจิตวิญญาณด้วยจิตใจของเรานี่ก็ยกจิตใจมีส่วนร่วมตรงนั้นใช่ไหมเสร็จแล้ว พระสงฆ์ ก็จะหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยชำระล้างล้างมือเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะมาแล้วก็จะบอกพี่น้อง จงภาวนาขอให้พระบิดาทรงสรรพานุภาพ ทรงรับการถวายบูชาข้าพเจ้าทั้งหลาย และก็เราก็ตอบขอของถวายนี้ ทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของชาวเราพระศาสนจักรด้วยเถิดนะก็เป็นคำตอบที่เราตอบรับกับพระสงฆ์การตอบรับกับพระสงฆ์เนี่ย มีความสำคัญว่าได้มีส่วนร่วมกันได้ทำสิ่งนี้ด้วยกันคือถวายบูชาด้วยกันนะเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะ อ่านบทภาวนา ของพระสงฆ์ในบทถวายนั้นก็มี เขียนไว้นะครับก็จะอ่านเสร็จเสร็จแล้วจึงเป็นเรื่องราวของบท ขอบพระคุณใช่ไหมบทขอบพระคุณซึ่ง ซึ่งก็แน่นอนก็จะมี เริ่มต้นด้วยพระเจ้าสถิตกับท่านแล้วก็ตอบเราจะเห็นนะคำว่าพระเจ้าสถิตกับท่านเนี่ยมีกล่าวเป็นระยะเป็นตอนตอนในในในบูชาขอบพระคุณพระเจ้าสถิตกับท่านก็คือ ให้เรายกจิตใจขึ้น พร้อมกับพระเจ้าเพราะว่าพระวิญญาณนั้นอยู่กับเราในขณะที่เราถวายบูชา เราตอบกับพระสงฆ์บอกและสถิตกับท่านด้วย และพระสงฆ์ก็จะบอกให้เราสำรวมใจก็ประหนึ่งก็เตือนเราอีกครั้งหนึ่งว่าให้สำรวมใจระลึกถึงพระเจ้าแล้วเราก็ตอบ เรากำลังระลึกถึงพระองค์บางทีหลายครั้งเราก็ตอบได้อัตโนมัติเราก็ไม่ได้นึกถึงความหมายแต่ความหมายเนี่ยมันมีอยู่ในตัวของมันเป็นความหมายที่ดีอยู่แล้ว พระสงฆ์บอกให้เราสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้าเราก็ตอบเรากำลังระลึกถึงพระองค์ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด เราก็ตอบเหมาะสมและชอบยิ่งนักและหลังนั้นพระสงฆ์ก็จะสวด บทขอบพระคุณต่างๆที่มีอยู่ในนั้นบทขอบพระคุณนั้นก็คือจะกล่าวถึงพระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ภาวนาถึงพระองค์ และก็ในเวลาเดียวกันก็โมทนาคุณขอบคุณพระองค์ที่ทรง ประทานพระเยซูมาในโลกนี้ และก็ มาไถ่บาปมากอบกู้และก็มารับสภาพเป็นมนุษย์อะไรต่างๆก็ว่าไป และก็พูดถึง ความสำคัญของการ เอาชนะความตายของการตรึงตรายบนไม้กางเขนของการไถ่บาปกอบกู้ เรานั่นเองนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและก็เกิดขึ้นในบูชาขอบพระคุณนะครับอันนั้นก็จะลงท้ายบทขอบพระคุณด้วยเพลงศักดิ์สิทธิ์หรือว่าซันตุสนั่นเองก็ อันนี้ก็เป็นคำของเทวดาเป็นบทสวดของเทวดาที่สรรเสริญพระเจ้าบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์สามครั้งย้ำศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หมายความว่า ศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์ที่สุดละสูงสุดแล้วนะพระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพรแด่ผู้มาในนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุดเสร็จแล้วเราจึง คุกเข่าลงและก็ถึงช่วงสำคัญก็คือการ ยกศีลซึ่งแน่ แน่นอนตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับเราเป็นไฮไลท์ของมิสาก็ได้ตอนที่พระสงฆ์จะเสกศีลเนี่ยนะครับเพราะนั้นวันนี้พ่อก็มาถึงตรงนี้ตั้งแต่ เริ่มรับของถวายมารับของถวายจากพี่น้องตรงนั้นน่ะแล้วแล้วก็เตรียมบนเครื่องบนพระแท่นบูชาพระสงฆ์ภาวนาและเราก็ตอบรับต่างๆเหล่านี้เราต้องเป็นหนึ่งเดียวต้องร่วมจิตใจกับบรรดาพระสงฆ์ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องให้เราได้พยายามที่จะเข้าใจและก็มีส่วนสำคัญคือมีส่วนใน การเป็นหนึ่งเดียวกับประธานในพิธีเนี่ยให้ดีๆนะครับและตรงนั้นตลอดมิสาเราก็จะรู้สึกว่ามันมีความหมายมีคุณค่าเราทำบางทีเราตอบรับเสียงดังด้วยอะไรด้วยแต่บางทีตอบด้วยความเคยชินอะไรอย่างนี้มันก็จะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ขอพี่น้องได้พยายามนะครับทุกครั้งที่ร่วมพิธีมิสาก็พยายามตั้งใจและก็พยายามร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับประธานในพิธีอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับแล้วก็จะต่อ สำหรับตอนที่ห้าเกี่ยวกับเรื่องการเสกศีลซึ่งเป็นบอกว่าเป็นไฮไลท์ของพิธีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้พี่น้องทุกคนก็มีความสุขนะครับขอให้ได้รับพระพรพระเจ้าโดยทั่วกันนะครับ สวัสดีครับ